เคยไหม เวลาที่เราทำอะไรลงไปก็ตาม มักจะมีทั้งคนที่ชื่นชอบและไม่พอใจ มีคนที่คอยยกย่องและติฉินนินทาเราอยู่เสมอ แม้จะบอกว่าคนที่ไม่เคยถูกนินทาไม่มีในโลกก็จริง แต่ถ้าเราถูกคนอื่นนินทา เราจะทำยังไง แน่นอนว่ามนุษย์ทุกคนมีอิสระในการพูด ความเชื่อรวมทั้งเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นต่อกัน เป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องพบเจอในสังคมปัจจุบัน เพราะมนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ ในสิ่งที่ตนศรัทธาหรือเคารพนับถือ มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นตามหลักของเหตุและผลในสิ่งที่ตนเองเข้าใจ ซึ่งบางครั้งเราจะต้องใช้ความอดทนและพิจารณายอมรับมัน มีอยู่ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์ ในขณะเดินทางระหว่างกรุงราชคฤห์กับเมืองนาลันทา มีปริพาชกสองคน คืออาจารย์กับศิษย์ มีถ้อยคำขัดแย้งกัน เดินตามหลังไปด้วย ผู้เป็นอาจารย์ชื่อสุปิยะ ได้กล่าวติเตียนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ส่วนศิษย์ชื่อพรหมทัตกลับกล่าวสรรเสริญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แทน เมื่อถึงที่พักแรมตอนกลางคืน พระสงฆ์จึงนำเรื่องศิษย์กับอาจารย์ ที่กล่าวขัดแย้งกันขึ้นมาสนทนา เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาและทรงทราบเรื่องจึงตรัสเตือนว่า ไม่ให้โกรธเมื่อมีผู้ติเตียนและไม่ให้ยินดีเมื่อมีผู้สรรเสริญ เพราะถ้ามัวแต่โกรธในสิ่งที่เขานินทาว่าร้าย หรือมัวแต่พอใจในสิ่งที่เขายกย่องอยู่ ก็ไม่รู้ว่าเขาพูดถูกหรือผิด ถ้าเขาพูดไม่ถูก เราก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจตามความเป็นจริง แต่ถ้าเขาพูดถูก เราก็แค่ยอมรับ และอธิบายตามที่มันเป็น การที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไม่ให้โกรธหากมีใครมาติเตียนนั้น เป็นการสอนให้มีความอดทนในการรับฟังความคิดเห็น เพราะหากไม่มีความอดทนในการรับฟังความคิดเห็นจากภาคส่วนต่างๆ หรือจากเสียงส่วนน้อยในสังคมแล้ว ก็อาจมีการใช้กำลังต่อกันในการทำร้ายต่อผู้แสดงความคิดเห็นนั้น เพียงเพราะรับไม่ได้หรือโกรธเคือง ที่มีผู้มาแสดงความคิดเห็นโดยเฉพาะในทางวิพากษ์วิจารณ์ นอกจากนี้การสอนไม่ให้ลงยินดีเพลิดเพลินไปกับคำสรรเสริญเยินยอก็เช่นกัน เพราะหากผู้คนทั้งหลายต่างลงเพลิดเพลินกับคำชื่นชมแล้ว ก็อาจไม่ทราบถึงความคิดเห็นอีกด้านหนึ่ง และทำให้เข้าใจผิดคิดไปว่าตนเองทำถูกต้องไปเสียทุกอย่าง คำสอนนี้จะสอนให้ตระหนักถึงเสรีภาพแห่งความคิดความเชื่อ เสรีภาพในการพูด การยอมรับความแตกต่างของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชาติพันธุ์ เพศ ภาษา ศาสนา อุดมการณ์ และความแตกต่างด้านอื่นๆด้วย ดังนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงเป็นสิ่งสำคัญ ที่ช่วยเตือนสติเป็นเสมือนเข็มทิศ ชี้ทางให้สังคมในปัจจุบันตระหนักและเข้าใจในสิทธิเสรีภาพนั่นเอง